มันสวยจนไม่มีอะไรมากั้นสวยแบบไม่รู้จะบรรยายไง ก็พูดได้แค่ว่ามันสวยมากจริงๆ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA นะคะ วันนี้เรามาแบบง่ายๆ สบายๆ แต่ว่าเนื้อหาในคลิปวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การดูแน่นอน เพราะว่าเราจะมาให้ทุกคนดูกรุ cushion แล้วก็รีวิวให้ทุกคนดูกันแบบว่าทีละประเด็นเลย เรารวบรวมประเด็นหลักๆมาให้ทั้งหมด แปด ข้อ ซึ่ง cushion แต่ละตัวที่วันนี้มาหยิบยกมาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ จากชื่อคลิปนะคะแล้วก็ต้นคลิปเพื่อนๆน่าจะรู้แล้วเนาะว่าวันนี้เราจะมาทำการพูดถึง cushion ที่เมย์มีที่เมย์ใช้ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ เมย์มีการใช้ cushion ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็วันนี้รวบรวมเฉพาะที่เป็น counter brand ราคาหลัก หนึ่งพัน บาทขึ้นไป มาดูกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรกอันนี้นะคะก็คือ cushion ของ Dior นั่นเองค่ะ อันนี้คือ Dior Forever Perfect Cushion ค่ะ สีที่เมย์ใช้คือ สอง ดับเบิลยู Warm ค่ะ อันนี้จะมาในปริมาณสุทธิอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ กรัมนะคะ ณ ตอนนี้วันที่ถ่ายทำเนี่ย ก็คือจะหมดแล้วนะคะ แบบเหลือติดก้นๆเลยจริงๆเนาะ มาในหมวดแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่องของเฉดสีค่ะสำหรับเฉดสีของเขานะคะ ก็มีให้เลือกพอสมควรนะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยของเมย์เมย์เลือกมาจากที่พี่ บี เอ เป็นคนแนะนำให้นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกกันตรงๆว่าสีค่อนข้างขาวกว่าเมย์นิดนึงนะคะ ก็คือขาวแหละทุกคน มันก็แทบจะไม่มีอันไหนที่มันเข้ากับผิวเมย์แบบจริงๆจังๆเลย อันนี้ก็คือเมย์ให้คะแนนเรื่องเฉดสีไป สาม เต็ม ห้า ค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือพอเราใช้ไปสักพักนึงเนี่ยมันมีการปรับเข้ากับผิวของเราดูแล้วมันไม่ลอย ดูไม่เทาบ้างไหมสำหรับเมย์ตัวนี้เมย์ให้คะแนนอยู่ที่ สี่ เต็ม ห้า ค่ะ เมื่อเขาเซ็ตตัวแล้วเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย คือเขาไม่ได้ drop ลงมาก แล้วเขาก็ไม่ให้ความหมองหน้าไม่ได้ดูเหมือนของเข้าแต่อย่างใด ถือว่าโอเคเลยค่ะ มาในส่วนต่อไปนะคะนั่นคือ undertone สีค่ะ คือเมย์รู้สึกว่าเขาเป็นประมาณ natural นะคะ คือเขาไม่ได้ออกเหลืองมาก เขาแบบเป็นโทนกลางๆอ่ะทุกคนสำหรับเมย์ส่วนตัวซึ่งเป็นคนชอบโทนเหลืองมากๆ เนื่องจากตัวเหลืองจริงๆ ก็เลยให้คะแนนเขาอยู่ที่ สาม เต็ม ห้า ค่ะ ในส่วนต่อไปข้อที่สี่ก็คือความฉ่ำ glow ของผิวเมื่อใช้ cushion ตัวนี้ค่ะ เมย์ให้คะแนนเขาอยู่ที่ สองจุดห้า เต็ม ห้า นะคะ เนื่องจาก cushion ตัวนี้ค่ะ เขาจะเหมือนรองพื้นตัว forever เลย คือมันไม่ได้มีความฉ่ำวาวอะไรขึ้นมา มันดูแบบผิวกลางๆอ่ะ ไม่ได้ให้ความแบบดูฉ่ำน้ำสุขภาพดีอมน้ำอะไรประมาณนั้นนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ นั่นก็คือเรื่องของใช้ cushion ตัวนี้แล้วเนี่ยออกกล้องโดนแสงเขาเล่นกับกล้องเล่นกับแสงมากน้อยแค่ไหน ใช้แล้วผิวสวยออกกล้องมากแค่ไหนนะคะสำหรับตัว Dior ตัวนี้เมย์ให้คะแนนอยู่ที่ สอง เต็ม ห้า ค่ะ เนื่องจากอย่างที่บอกมันไม่ได้มีความวาวมากด้วยอะเนาะพอเวลามันกระทบกับแสงมันไม่ได้เล่นกับแสงมากเท่าไหร่อะทุกคนก็เลยให้คะแนนอยู่ที่เท่านี้นะคะข้อต่อมานั่นก็คือเรื่องของการปกปิดค่ะ ถ้าเกิดใครมีรอยสิวมีตัวสิวอย่างเมย์เนี่ยมีความแดงความดำของรอยเมย์ให้คะแนนอยู่ที่ สองจุดห้า เต็ม ห้า ค่ะ เนื่องจากว่าพอใช้ไปแล้วอ่ะมันยังมีความเห็นรอยสิวอยู่ มันยังมีความแบบแดงๆของตัวสิวเมย์อยู่เมย์ก็เลยให้คะแนนเท่านี้นะคะ ข้อต่อมาค่ะใช้ระหว่างวัน คือต้องบอกเลยว่าตัวนี้จริงๆเราซื้อมาตั้งใจจะรีวิวนะคะ แต่เนื่องด้วยว่าตอนนั้นไปทั้งออสเตรเลียไปไต้หวัน แล้วก็วุ่นวายหลายอย่างสรรพสิ่งก็เลยไม่ได้รีวิวเลย ตัวนี้ก็เลยได้แค่ใช้ระหว่างวันจนใช้จะหมดอยู่แล้วนะคะ เมย์ให้คะแนนเขาอยู่ที่ สาม เต็ม ห้า ค่ะ คือเขาใช้แล้วมันโอเคนะ ระหว่างวันคือมันโอเคค่ะทุกคน แต่แค่สำหรับคนที่แบบต้องการการแบบกริบทั้งวันตลอดแบบ แปด เก้า สิบ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เมย์รู้สึกว่าคือใดๆมันควรจะต้อง touch up อะคือถ้าปล่อยใช้ยิงยาวทั้งวันมันอาจจะแบบไม่ไหวก็ได้นะคะทุกคน และข้อสุดท้ายค่ะนั่นก็คือใช้ไปแล้วรู้สึกว่ามันบางเบามากน้อยแค่ไหนสำหรับเมย์เมย์ให้คะแนนอยู่ที่ สาม เต็ม ห้า ค่ะ คือมันก็บางเบาพอควรแต่ว่าถามว่ามันยังรู้สึกไหมมันยังรู้สึกค่ะ และที่สำคัญยิ่งพอใช้ใกล้จะหมด มันนึบหนึบค่ะทุกคนมันหนึบมาก cushion ตัวนี้คือหนึบจริง ๆนะคะ แต่ความดีงามของตลับตรงนี้มันเป็นเหมือนหนังอะทุกคนคล้ายๆกระเป๋าอะไรอย่างนี้เลย ซึ่งมีความดีมากแต่ใด ๆ ก็คือเลอะง่ายมากแม่ และยิ่งอยู่กับแบบเมย์ก็คือพกไปนู่นไปนี่ตลอดมันก็เลยความสกปรกง่ายนิดนึงนะคะ มา cushion ตัวที่ สอง กันบ้างนะคะ ตัวนี้เมย์ทำรีวิวทำเป็นคลิปแยกไว้ให้ สอง คลิปด้วยกันค่ะ สามารถไปย้อนดูได้นะคะ ใดๆก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ตรง description box นะคะ หลังจากดูคลิปนี้จบก็สามารถไปดูแยกเต็มๆได้นะคะ นั่นก็คือ cushion ของ Tom Ford นั่นเองค่ะ อันนี้เป็น cushion Tom Ford ตัวแรกในชีวิตที่ตลับเลอค่ามากแล้วราคาก็คือเวอร์มากทุกคน คือมันต้องซื้อตลับแยกกับตัว cushion ใดๆก็คือไม่มีตัวรีฟง refill อะไรมาให้ แพงมาก สามพัน กว่าบาท คือแพงจริงๆ ตัวนี้นะคะ ปริมาณสุทธิจะอยู่แค่ สิบสอง กรัมด้วย คือน้อยไปอีก น้อยแล้วก็ราคาแพงมากแต่ให้อภัย เพราะว่า packaging สวยมากจริง มาดูที่ข้อแรกเลยดีกว่าค่ะ ข้อแรกนะคะในเรื่องของเฉดสีค่ะ เมย์ให้เขาอยู่ที่ สอง เต็ม ห้า ค่ะ เนื่องจากว่าเฉดสีเขามีให้เลือกอยู่แค่ประมาณ ห้า เฉดสีอะทุกคน อย่างที่เคยพูดในคลิปไป สีที่เมย์เลือกมา มันก็แอบสว่าง มันก็ไม่ได้แอบหรอกทุกคน ถ้ายิ่งใช้ปริมาณเยอะก็คือมันสว่างสว่างสว่างไปอะแล้วก็ถ้าเกิดสีที่มันเป็นเข้มกว่านี้อีกหนึ่งเบอร์ทุกคน ก็คือเข้มกว่าคอเมย์เข้มกว่าตัวเมย์ไปอีกใดๆก็คือซื้อสีสว่างแล้วมา contour มาแบบว่าเฉดกรอบหน้าจะดีกว่า ข้อที่สองนะคะก็คือเรื่องของว่าใช้ไปสักพักแล้วเนี่ยมันปรับเข้ากับสีผิวของเรามากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับตัวนี้เมย์ให้คะแนนอยู่ที่ สาม เต็ม ห้า ค่ะ คือเมย์รู้สึกว่าเขาก็ปรับพอสมควรนะคะ แต่ใดๆก็คือสีมันไม่ drop ลงเลย คือมันยังสว่างจ้า จ้าอยู่งั้นเลยค่ะทุกคนแต่ความดีงามก็คือในเมื่อที่ว่ามันไม่ได้ปรับเข้ากับผิวเรามากอะสีมันก็จะไม่ออกไงทุกคนเออมันก็จะมีความแบบสวยเหมือนเดิมดีอะไรประมาณนั้นนะคะส่วนข้อที่สามค่ะนั่นก็คือเรื่องของ undertone ของ cushion ตัวนี้นะคะเมย์ให้คะแนนอยู่ที่สี่เต็มห้าค่ะคือใดๆอ่ะมันค่อนข้างเหลืองแต่คือมันก็ไม่ได้เหลืองจ้าดขนาดที่แบบมันจะเหลืองเท่ากับผิวเมย์นะทุกคนแต่ว่ามันก็เป็นเหลืองที่ดีมากเพราะว่ามันทำให้คนที่ออกเหลืองอะคือสามารถใช้ได้หมดเลยมันก็จะดูโอเคกลมกลืนไม่แบบเวอร์วังอะไรประมาณนั้นนะคะไม่เหลืองจนแบบเป็นขมิ้นอะข้อที่สี่นะคะในเรื่องของความฉ่ำวาวค่ะทุกคนข้อนี้นะคะเมย์ให้ไป สี่จุดห้า เต็มห้าค่ะเนื่องจากมันว้าวว้าวว้าวจริงๆว้าวว้าวแบบว้าวอะว้าวมากอะคือว้าวชนิดที่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ค่อยได้แต่งหน้าไม่ได้คลุกคลีกับวงการเครื่องสำอางมากมายพอเราใช้ไปโดยที่ไม่ได้เซ็ตแป้งก็จะมีการกล่าวหามาว่าหน้าเราเมือกเราหน้าเรามาได้นะคะแต่จริงๆแล้วใดๆ cushion ตัวนี้มันวาวก็จริงแต่มันเป็นความวาวในระดับที่มันยังไม่ทันเมือกมากอะทุกคนแค่มันเล่นแสงไหนๆก็พูดแล้วก็คือโยงเข้ามาอีกข้อนึงเลยนั่นก็คือข้อที่ห้าค่ะในเรื่องของ cushion ตัวนี้สามารถเล่นกับแสงออกกล้องแล้วสวยมากน้อยแค่ไหนตัวนี้เมย์ให้ห้าเต็มห้าค่ะเป็น cushion ที่เมย์รู้สึกว่ามันคือที่สุดของการเล่นแสงได้สวยมากใช้แล้วผิวสวยมากในที่นี้คือออกกล้องสวยตัวจริงก็คือสวยเหมือนกันคือมันไม่ได้หลอกตาทุกคนคือในกล้องเห็นผิวสวยแค่ไหนตัวจริงก็ผิวสวยแบบนั้นเลยมันสวยจนไม่มีอะไรมากั้นสวยแบบไม่รู้จะบรรยายไงก็พูดได้แค่ว่ามันสวยมากจริงๆข้อต่อมานะคะนั่นคือการปกปิดค่ะเมย์ให้อยู่ที่ สามจุดห้า เต็มห้านะคะจากเขาสามารถปกปิดรอยแดงได้พอสมควรเลยแต่ถามว่ากริบไหมก็ไม่ขนาดนั้นค่ะแต่ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยแหละข้อต่อมานะคะในการใช้ระหว่างวันค่ะรู้สึกเป็นยังไงบ้างใช้ดีไหมสำหรับเมย์เมย์ให้คะแนนอยู่ที่สามเต็มห้าค่ะเนื่องจากเขาก็ใช้ได้โอเคทั้งวันสำหรับเมย์เอาจริงๆแล้วเมย์รู้สึกโอเคนะแต่ว่าเพื่อนๆอะต้องลองไปดูรีวิวเต็มๆแล้วก็พิจารณาตามการใช้ชีวิตของตัวเองอีกทีหนึ่งว่าถ้าซื้อไปใช้มันจะ work กับเพื่อนๆไหมเพราะไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมันต่างกันใช่ปะคืออย่างเมย์อะโดยปกติคือไม่ได้ใช้ขนาดแบบ เก้าสิบ ยี่สิบ ชั่วโมงขนาดนั้นแบบทั้งวันออกแดดอะไรขนาดนั้นฉะนั้นแล้วสำหรับเมย์จริงๆแล้วมันโอเคมากแต่ถามว่าระหว่างวันนานๆไปเมือกไหมเมือกเพราะว่ามันวาวอยู่แล้วอะยังไงมันก็จะวาวขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อเจอสภาพอากาศจริงค่ะแล้วข้อสุดท้ายนั่นคือเรื่องของความบางเบาค่ะตัวนี้เมย์ให้คะแนนอยู่ที่สี่เต็มห้าค่ะเนื่องจากเมย์ใช้แล้วรู้สึกว่ามันบางเบาดีมากๆเลยค่ะรู้สึกสบายผิวไม่หนักหน้าแล้วก็ให้ผิวที่ดูแบบว่ายังเป็นผิวที่สวยสุขภาพดีอยู่ค่ะมาถึง cushion ตัวที่สามนั่นคือ cushion ของ Lancôme อันนี้คือ cushion ที่มีชื่อว่า Absolute Smoothing Liquid Cushion Compact นะคะ สีที่เมย์ใช้จะเป็น หนึ่งศูนย์ห้า นะคะทุกคน อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น cushion ในทั้งหมดเนี้ยที่เมย์ไม่ได้ซื้อเอง แล้วแบรนด์ก็ไม่ได้ส่งให้ แต่ว่าเมย์ได้มาจากพี่แอมนะคะ พี่แอมเป็นคนให้มานะทุกคนสำหรับตัวนี้ในเรื่องของเฉดสีค่ะ เมย์ให้คะแนนอยู่ที่ สอง เต็ม ห้า นะคะ เนื่องจากเมย์รู้สึกว่าเฉดสีมันก็ไม่ได้ตรงกับเมย์ขนาดนั้นนะทุกคน แต่ถามว่ามันโอเคไหมมันก็ยังได้ค่ะ แล้วพอมาถึงข้อที่สองค่ะนั่นก็คือเรื่องของเฉดสีของ cushion นะคะ ใช้ไปแล้วสักพักหนึ่งมีการเซ็ตตัวมันเข้ากับผิวของเรามากขึ้นไหม ตัวนี้เมย์ให้คะแนนอยู่ที่ สี่ เต็ม ห้า ค่ะ เนื่องจากว่าเขาปรับสีผิวค่อนข้างโอเค เข้ากับผิวของเมย์ได้โอเคเลย คือมันไม่ได้แบบเทาอ่ะ คือมันไม่ได้แบบหมองอ่ะ คือเอาง่ายๆสีมันแทบจะไม่ drop ลงเลยทุกคน คือมันปรับนิดเดียวจริงๆ คือมันหน้าไม่หมองอะเอาง่ายๆ ส่วน undertone ของตัวนี้นะเขาก็ค่อนข้างเหลือง แต่ว่าก็เหลืองไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะ ในเรื่องของความฉ่ำ glow ค่ะ เมย์ให้คะแนนอยู่ที่ สี่ เต็ม ห้า ค่ะ เพราะว่าใช้ไปแล้วเนี่ยค่อนข้างมีความฉ่ำมากๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย แต่ว่าก็ไม่ได้ฉ่ำเวอร์ขนาดแบบ Tom Ford ในเรื่องของการเล่นแสงค่ะ ออกกล้องสวยมากน้อยแค่ไหนเมย์ให้ สามจุดห้า เต็ม ห้า ค่ะ เนื่องจากว่าใช้ไปแล้วอ่ะมันก็ค่อนข้างสวย คือถ้าเกิดว่าเมย์ไม่เคยใช้ Tom Ford มาก่อน เมย์อาจจะให้คะแนนตัวนี้มากกว่านี้ก็ได้ แต่เนื่องจากเคยใช้ Tom Ford แล้วไง แล้วมันเจอตัวที่มันเล่นกับแสงออกกล้องถ่ายรูปแล้วมันปังมากๆ มันก็เลยทำให้มีการลดทอนคะแนนลงมานิดนึงนะคะ จะถามว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เคยใช้ cushion ที่มันเล่นแสงจัดๆมาก่อน ตัวนี้ก็ถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเหมือนกันค่ะ ในเรื่องของการปกปิดเมย์ให้คะแนนอยู่ที่ สาม เต็ม ห้า ค่ะ คือเขาปกปิดได้ประมาณปานกลาง ก็ไม่ได้ปกปิดได้กริบขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ทำให้แบบว่าโอ้โหรอยหายไปเลยประมาณนั้นนะคะ ส่วนข้อต่อมานั่นคือเรื่องของการใช้ระหว่างวันค่ะ เมย์ให้คะแนนอยู่ที่ สาม เต็ม ห้า นะคะ คืออย่างที่บอกอะเมย์ให้คะแนนกลางๆไว้ เนื่องจากว่าการใช้ระหว่างวันนะคะ พอพอใช้ไปสักพักเจออากาศจริง ๆ บ้านเรายังไงมันก็มีความมันออกมา คือแนะนำว่ายังไงก็ถ้าเกิดใครเอาไปใช้แบบทั้งวันจริง ๆ ก็คือควร touch up จะดีกว่านะคะ แล้วก็ความบางเบาข้อสุดท้ายค่ะ ตัวนี้เมย์ให้คะแนนอยู่ที่ สามจุดห้า เต็ม ห้า ค่ะ คือความรู้สึกของเมย์เมย์รู้สึกว่ามันค่อนข้างบางเบา ให้ผิวที่ค่อนข้างสวยดูเป็นธรรมชาติเลยอะแต่ว่าสิ่งหนึ่งใน cushion ตัวนี้ที่แตกต่างกับ cushion ตัวอื่นนั่นก็คือกลิ่นค่ะ cushion ตัวนี้ของ Lancôme มีความว่ากลิ่นน้ำหอมแรงมาก มันเป็นกลิ่นที่เตะจมูกขึ้นมาแบบปังปังปังเลยอะคือมันแรงมากจริงๆอะทุกคนคือเกิดใครที่แบบไม่โอเคอะก็คือ pass ไปได้เลยค่ะ cushion ตัวที่สี่นะคะ ตัวนี้นะคะก็ทำการรีวิวแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมสามารถไปย้อนดูเต็มๆได้นะคะ นั่นก็คือ cushion น้องใหม่จากเกาหลีนะคะของ Clavill ค่ะ จริงๆแล้วเขามีขายในเกาหลีมาสักพักแล้วแหละ แต่เพิ่งนำเข้าไทยมามีขายที่ EVEANDBOY เท่านั้น ตัวนี้เป็น cushion ที่ชื่อว่า Clavill Urban Pulsation High Coverage Tension Cushion ค่ะ สีที่เมย์เลือกมาเป็นสีกลางนั่นก็คือเบอร์ ยี่สิบสาม ค่ะทุกคน คือจริงๆเขาจะมีเฉดสีที่เข้มกว่านี้อีกหนึ่งเฉดสี แต่ว่าณวันที่เมย์ไปซื้ออ่ะมันเข้มเกิ น อันนี้ก็ขาวเกินกันก็นั่นแหละถั่วๆไป ข้อแรกนะคะในเรื่องของเฉดสีค่ะ คือเมย์รู้สึกว่าเขาไม่ได้มีเฉดสีให้เลือกเยอะค่ะ ก็มีประมาณ สอง สาม สี่ เฉดสี คือมันก็ไม่ได้เยอะขนาดที่จะตอบโจทย์ได้มากขนาดนั้น เมย์ก็เลยให้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เต็ม ห้า ค่ะ ส่วนอย่างที่สองนะคะ ระหว่างการใช้งานไปแล้วเนี่ยพอเขาเซ็ตตัวมีการปรับเข้ากับผิวของเรามากน้อยแค่ไหน เมย์ให้คะแนนอยู่ที่ สอง เต็ม ห้า ค่ะ คือใช้ไปแล้วอ่ะมันหมองมากจริงๆ อย่างที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่เลยค่ะ คือมันมันหมองจริงๆอะทุกคนขนาดมีแสงแล้วมันยังดูแบบเทาเทาอ่ะ มันยังมีความแบบเออหมองอ่ะ ข้อต่อมานะคะนั่นคือ undertone สีค่ะ เมย์ให้คะแนนอยู่ที่ สอง เต็ม ห้า เหมือนกันค่ะ เนื่องจาก cushion ตัวนี้ค่ะเขาเป็นโทนแบบ natural อย่างที่บอกเมย์เป็นคนชอบอะไรที่มันโทนเหลืองมากๆ พอมัน natural แล้วยิ่งไปบวกกับ พอมันเซ็ตตัวมันมีการ drop ลงไปนิดนึงของสีอะมันทำให้หน้าเรามันหมองไปเลยอะทุกคนหมองไม่จริงๆนะ มันหมองจนเห็นได้ชัดอะทุกคนหมองจนคนทักอะเออ พอใช้ไปเรื่อยๆหลายๆ ครั้งเข้าอะในเรื่องของความฉ่ำ glow ค่ะ ไม่ต้องบอกทุกคนก็น่าจะเดาออกเมย์ให้คะแนนเขาอยู่ที่ ห้า เต็ม ห้า ค่ะ คืออย่าเรียกว่ามันฉ่ำวาวให้เรียกว่าเมือกได้เลย คือมันมันเกินไปจริงอะทุกคนมันไม่สามารถจริงในการใช้ชีวิตโดยที่ไม่ลงแป้งกับตัวนี้ได้อะมันแตกต่างกับ Tom Ford ที่แบบ Tom Ford มันก็ฉ่ำวาวมากเลยนะ แต่มันมันเป็นความฉ่ำวาวที่ยังใช้ชีวิตจริงได้โดยที่ไม่ต้องเซ็ตแป้งอะแต่คาวิลคือเซ็ตเถอะไม่กล้าใช้ชีวิตโดยที่ไม่เซ็ตแป้งจริงๆอะทุกคนมันมันเกินไปไกลมากเลยอะกับการใช้ในบ้านเราอะข้อที่ห้านะคะนั่นคือการเล่นแสงออกกล้องแล้วใช้มาเนี่ยสวยแค่ไหนนะคะ ตัวนี้เมย์ให้คะแนนอยู่ที่ สี่ เต็ม ห้า ค่ะ เนื่องจากว่าเมย์รู้สึกว่าเขาอะออกกล้องแล้วค่อนข้างโอเคนะ หมายถึงว่าพอมันโดนแสงโดนไฟ โดนสตูไฟสตูดิโอที่มันส่องเข้ามาอย่างเงี้ยดูผิวค่อนข้างโอเค ดูเหมือนจะดีอะทุกคนแต่คือพอหันมาดูตัวจริง มันก็จะมีความ drop นิดนึง เอาง่ายๆ กล้องที่ถ่ายออกมา ถ้าเจอไฟสตูดิโอผิวในกล้องจะดูสวยกว่าตัวจริงนิดนึงประมาณนั้นเลย ส่วนการปกปิดนะคะเมย์ให้ สี่ เต็ม ห้า ค่ะ คือเมย์รู้สึกว่าเขาปกปิดได้ดีทำได้ดีเลยแหละ คือโอเคอะคือมัน work อะทุกคน คือปกปิดได้กลางๆจนไปถึงเริ่มแบบเริ่ม high และเริ่ม high coverage ละส่วนการใช้ระหว่างวันนะคะเมย์ให้คะแนนอยู่ที่ สาม เต็ม ห้า ค่ะ คือตัวนี้ด้วยความที่มันมันว้าววาวอยู่แล้วอะแป๊บเดียวมันก็จะว้าววาวเราก็ต้องเซตหน้าซับหน้าทั้งวันนั่นแหละทุกคนมันถึงจะได้อยู่ได้ทั้งวันจริง ๆนะคะ แล้วข้อสุดท้ายความบางเบาค่ะเมย์ให้คะแนนเขาอยู่ที่ สามจุดห้า เต็ม ห้า ค่ะ คือเมย์รู้สึกว่ามันก็บางในระดับหนึ่งนะ แต่ใช้ไปแล้วมันยังรู้สึกถึงความแบบหนักผิวนิดนึงอะทุกคน และ cushion ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้เมย์ก็มีรีวิวแยกไว้ให้แล้วเหมือนกันนะคะ สามารถไปดูได้ใต้คลิปเหมือนกันนะคะ นั่นคือ cushion ของจองแซมมุนนะคะ ตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคน อันนี้คือรุ่นที่มีชื่อว่า Essential Skin Nuder Long Wear Cushion นะคะ สีที่เข้มที่สุดนั่นคือ Medium Deep ค่ะ อันนี้เป็นรุ่น Long Wear นะทุกคน ตลับแบบนี้มันจะมี สอง รุ่นอะเป็นรุ่นปกติกับรุ่นที่เป็น Long Wear เมย์ใช้ Long Wear นะคะ ตัวนี้นะคะในเรื่องของเฉดสีค่ะ เมย์ให้คะแนนอยู่ที่ สี่ สี่เต็มห้าค่ะคือเมย์รู้สึกว่าสำหรับเมย์นะมันค่อนข้างมีให้เลือกพอสมควรอะอย่างตอนที่เมย์ไปเลือกนะพี่ บี เอ เขาแนะนำเป็นสี medium คือสีที่ขาวกว่านี้นิดนึงแล้วเมย์ก็เลยขอลองเปรียบเทียบระหว่าง medium กับ medium deep ผลสรุปชัดเจนมากๆจากการที่ไปลองด้วยตนเองอะค่ะคือสองสีนี้ความสว่างของเฉดสีอะมันไม่ได้ต่างกันมากค่ะมันต่างกันที่ undertone ส่วน cushion ตัวนี้ใช้ไปแล้วพอเขาเซ็ตตัวมีการเข้ากับผิวมากน้อยแค่ไหนเมย์ให้คะแนนเขาห้าเต็มห้าค่ะคือเมย์รู้สึกว่าเขาปรับเข้ากับผิวเรามากขึ้นจริงๆคือมันปรับอะทุกคนมันปรับจนรู้สึกได้แต่มันไม่ทำให้หน้าหมองแล้วสีมันไม่ drop เลยอันนี้เป็นอะไรมหัศจรรย์แล้วก็งงมากๆจริงๆว่าทำไมมันถึงไม่ได้ drop ลงเลยแต่ว่ามันมีความกลืนไปกับผิวมากขึ้นคือมันไม่ลอยอะเอาง่ายๆคือมันไม่ลอยคนคือมันไม่ไม่เหมือน cushion หนาอยู่บนหน้าลอยวอกออกมาปรับดีมากจริงๆแล้ว undertone ตัวนี้มันเหลืองมากค่ะทุกคนอย่างที่เมย์บอกสี medium deep อะมันจะเหลืองมากกว่าสี medium ปกติคือ medium ปกติมันก็เหลืองในระดับหนึ่งแต่ medium deep มันจะเหลืองไปอีกหน่อยนึงนะคะแต่ใดๆก็ตามเมย์ให้คะแนนเขาอยู่ที่ สี่จุดห้า เต็ม ห้า ค่ะเนื่องจากว่ามันก็ยังไม่เหลืองขนาดที่ไม่ชอบอยู่ดีนะคะเพื่อนๆอาจจะชอบมากก็ได้อะเข้าใจปะแต่นี่คือความชอบของเมย์ไงเข้าใจหรอปะและในเรื่องของความฉ่ำ glow ค่ะเมย์ให้คะแนนก็อยู่ที่ สามจุดห้า เต็ม ห้า ค่ะเนื่องจากว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นคือมันก็มีความฉ่ำนิดนึงคืออย่าเรียกว่าความฉ่ำแล้วกันให้ใช้คำว่า glow แล้วกันมันทำให้ผิวดูสุขภาพดีมากขึ้นคือมันเงาแบบพอดีอ่ะมันไม่ได้วาวจนทำให้รู้สึกว่าหน้าเมือกอ่ะแต่มันใช้ไปแล้วมันทำให้หน้ารู้สึกแบบเหมือนบำรุงมาดีอ่ะเออต้องใช้คำนี้เหมือนหน้าแบบอุ้มน้ำดีมากสุขภาพผิวคือดีดีประมาณนั้นเลยพอมาถึงในเรื่องของการเล่นกับแสงออกกล้องแล้วสวยไหมทางเราให้คะแนนอยู่ที่ห้าเต็มห้าค่ะเนื่องจากว่าตัวนี้คือเขาอาจจะไม่ได้วาวขนาด Tom Ford แต่มันเป็นความสวยออกกล้องก็สวยพอๆกันกับตัว Tom Ford เลยคือมันมันเป็นคนละเบอร์กันอะมันเป็นคนละแบบมันเป็นความเล่นกล้องคนละแนวกันแต่คือมันใช้แล้วก็สวยและที่สำคัญตัวเนี้ยตัวจริงก็สวยคือก็ไม่อยากจะอวยนี่ก็คือผิวที่มาจาก cushion ตัวนี้เช่นเดียวกันคือเมย์รู้สึกว่ามันดีอะทุกคนส่วนในเรื่องของการปกปิดอันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆให้เขาแค่ประมาณสามเต็มห้านะคะเนื่องจากว่ามันก็ปิดได้กลางๆอะทุกคนแต่ว่าถ้าอยากให้มันปกปิดได้มากขึ้นก็สามารถบิวได้นะคะแต่ว่ารู้สึกว่าปกปิดประมาณนี้ก็ได้อยู่เพราะว่ามันสามารถบิวได้ตามความต้องการของตนเองค่ะในเรื่องของการใช้ระหว่างวันนะคะเมย์ให้คะแนนอยู่ที่สี่เต็มห้าค่ะเนื่องจากว่าใช้ระหว่างวันแล้วมันดีมากแต่ถามว่ามันไหมมันก็มันอะทุกคนสุดท้ายมันก็ต้องซับหน้ามันอยู่ดีนะคะระหว่างวันที่ใช้ไปยิ่งถ้าเกิดเราไปเจอแดดเมืองไทยตามปกติยิ่งถ้าเราใช้ขนส่งสาธารณะแบบไม่มีแอร์ยิ่งแล้วด้วยเนี่ยคือหนักไปเลยแล้วก็ถ้าสมมติว่าต้องเจอฝนเราไปออกกำลังกายออกกำลังกายโอ้ใดๆก็คือต้องเติมค่ะคิดว่ายังไงก็คือต้องเติมต้องมีการซับต้องมีการแบบดูแลระหว่างวันนะคะถึงจะทำให้ cushion ตัวนี้ใช้ได้ยาวๆทั้งวันค่ะและข้อสุดท้ายนั่นคือความบางเบาค่ะเมย์คะแนนเขาอยู่ที่ สี่ สี่จุดห้า เต็ม ห้า ค่ะ คือบอกเลยว่ามันบางมากจริงๆ ถ้ายิ่งไม่ใช้แป้งทับอะคือบางบางแบบบางมาก คือรู้สึกเหมือนกับว่าผิวสวยแบบเหมือนไม่ได้ใช้อะไรอะอืมประมาณนั้นเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือ ห้า cushion ที่เมย์เลือกมาให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็ทาให้ทุกคนดูรวมถึงสรุป แปด ข้อมาให้ดูด้วยนะ แต่ละอันเมย์ให้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่บ้างมาเปรียบเทียบกันเลยเนาะแต่ว่าถ้าส่วนตัวจากใจจริงๆของเมย์เนี่ยจาก ห้า ตัวเนี้ยเมย์ชอบอันไหนมากที่สุดใจเชียร์ตัวไหนมากที่สุดเมย์เชียร์จองแซมุนค่ะ คือเชียร์แบบสุดใจขาดดิ้นคือชอบมากแบบประมาณว่าตอนเนี้ยเมย์เพิ่งซื้อมาแท้ๆใช่ปะแล้วเขาแถม refill ให้ด้วยเนี่ยเมย์ก็คิดว่าจะไปซื้อเพิ่มแล้วนะคะ เนื่องจากช่วงเนี้ยที่เมย์กำลังถ่ายรีวิวอยู่ทุกคนเขามีโปรโมชั่นแถมอยู่ด้วยพอดีเมย์ก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันคุ้มค่ามันแถมมากกว่าเดิมอะคือเราซื้อราคาเท่าเดิม แต่ว่าเราได้ cushion เยอะขึ้นไงแล้วมันมันดีจริงๆ คือเมย์ชอบมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เมย์ชอบมากเหมือนกันนั่นคือ Tom Ford ทุกคนใช่เลยมันอาจจะว้าวมากในสำหรับเพื่อนๆบางคน แต่สำหรับเมย์คือมันดีมาก แล้วถึงแม้ว่ามันจะขาวอะทุกคนเมย์ก็จะชอบเอามาใช้เป็นไฮไลท์แทนเวลาใช้รองพื้นอื่นๆนะเพราะว่ามันเล่นแสงดีมากใดๆก็คือมันสวยมันเลิศสองตัวนี้คือเชียร์ขาดใจมากๆ อยากให้ได้ลองอยากให้ได้ใช้กันนะคะสำหรับ cushion ของจองแซมุนเมย์ลืมบอกอันนี้อยู่ที่ สิบสี่ กรัม แล้วก็แถม refill ด้วย แต่ว่าของ Tom Ford สิบสอง กรัมไม่แถม refill นะจ๊ะ อันนี้ก็คือไปเลือกเอาได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเป็นยังไง อย่าลืมว่าเมย์มีคลิปรีวิว cushion นะคะ ในหลาย ๆ ตัวที่พูดวันนี้แยกให้ดูด้วย สามารถคลิกไปดูใต้คลิปได้นะคะเมย์จะใส่ลิงก์ไว้ให้เรียบร้อย สามารถไปดูได้นะคะ แยกทีละตัวเนาะจะได้ตัดสินใจได้มากขึ้น แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยใช้ cushion ตัวไหนที่ชอบบ้างไม่ต้องมีในนี้ก็ได้จะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ไหนลองแนะนำมาหน่อยค่ะเมย์จะได้ไปลองหาซื้อมาลองใช้ดูแล้วก็มาทดสอบมารีวิวเผื่อที่คลิปหน้าอาจจะมีโผตัว cushion ที่เพื่อนๆแนะนำมาอยู่ในคลิปก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ในช่องเมย์จะได้ไม่พลาดคลิปจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายจ้า